ระวังมอไซค์ลักไก่หรือว่าคนข้าม มันแทบจะมีทุกอย่างแล้วนะ อินเดียข้ามถนนไม่สนใจอะไรเลยนะบอกเลยครับ นี่เห็นไหม ระวังด้วยนะครับแล้วสะพานลอยอยู่บนหัวเขาอ่ะเห็นไหม เห็นไหม เขาเป็นแบบนี้นะผมไม่รู้ทำไม ตอนนี้ผมอยู่สน.ดินแดงนะครับ มาขอเอกสารเพิ่มเติม ให้กับทนายนะครับพี่ทนายผมต้องใช้ ผมจึงมาขอเอกสารเพิ่มเติม กำลังจะไปทำงานนะ ออกครับพี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวออกแล้วครับ โอ้วงเลี้ยวกว้างเกินครับคันนี้ <laughs> โอเค ไปทำงานนะครับทีนี้ อย่างที่เห็นนะ ฝนตกนะครับฝนตกเลยแหละ แต่ไม่ได้แรงมากถึงกับแบบว่า ต้องจอดพักนะครับ วันนี้เข้างานสายนะ ผมเข้างาน 10 โมง ถ้าเสียงไมค์มันช็อตมันแชะแชะต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเสียบ เครื่องบันทึกเสียงอยู่ในกระเป๋าเลย เพราะว่า ถ่านมันอ่อน โทรศัพท์และกระเป๋าตังค์ อยู่ในกระเป๋าใหญ่หมดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวผมไม่ติดนะไฟเลี้ยวหน้าขวา แต่ไฟเลี้ยวท้ายติดครับ เพราะฉะนั้นผมต้องใช้ หัวรถนี่ทิ่มไปเอา ให้เขารู้ว่าฉันจะเลี้ยวนะ ไปไปครับไปไปขอบคุณมาก ไฟเลี้ยวหน้าขวาผมไม่ติด ไม่รู้ว่าขาดหรืออะไรนะครับ แต่ไฟเลี้ยวหลังติด แต่ที่น่าแปลกคือ เวลาเรากดไฟเลี้ยวขวานี่ กดไฟเลี้ยวขวานะ มันจะกระพริบเร็วมากครับ ปึ๊บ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 พริบเร็วกว่าปกติ แต่ถ้าเราใช้ไฟเลี้ยวซ้าย มันจะกระพริบปกตินะครับทั้งหน้าและหลัง แต่เวลาเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยมันจะกระพริบทั้งสองข้าง และจะกระพริบในความถี่ที่เท่ากันตามปกติเลย แต่ไฟหน้าขวานี่ผมเข้าใจว่า มันขาดนะ <laughs> เพราะว่าไม่ว่าจะเปิดไฟฉุกเฉินหรือจะเป็นไฟอะไรก็แล้วแต่ ที่มันควรจะกระพริบมันไม่กระพริบนะครับ มันเงียบสนิทเลย ผมนัดศูนย์ไว้แล้วนะวันจันทร์ที่ 7 นะครับ คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้แหละ แต่โชคดีตรงที่ว่าไฟท้ายติดนะ ไม่งั้นแย่นะครับไม่งั้นแย่ เพราะว่าไฟเลี้ยวท้ายนี่ผมถือว่าจำเป็นมากๆเลยจำเป็นกว่าไฟเลี้ยวหน้านะ <laughs> เพราะว่ามันจะบอกคนข้างหลังได้ไงว่าฉันจะเลี้ยวนะพวก ท่าเรือราชวงศ์ที่ไหนวะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เขาเรียกอะไรประชาสงเคราะห์หรือ อะไรอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ได้หรือเปล่าไม่รู้นะไปดูก่อน อ้าวไม่ได้ครับไม่ได้ รถเมล์เคลื่อนพอดี มันมีไฟสำหรับคนข้ามด้วยนะเพราะฉะนั้นที่นี่ต้องระวังนะครับ และเป็นย่านการค้าย่านผู้คนอยู่หนาแน่น เป็นย่านตลาด เพราะฉะนั้นจะมีคนที่สัญจรค่อนข้างจะเยอะ ข้ามถนน เอ่ย เลี้ยวเข้าซอยเอ่ย มีหมดครับ ระวังด้วย และเมื่อวานนี้รู้สึกจะมีเหตุด้วยนะ ที่ว่ารถเกิดอุบัติเหตุและมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวัง ซอยคับแคบ การจราจรพลุกพล่าน อันตรายมาก ตอนนี้ผมได้เอกสารมาเพิ่มให้กับ พี่ทนายผมแล้วนะ พี่ทนายผมถามไทยนะครับ ผมต้องเร่งรัดจัดการจริงๆแล้วผมเข้ามาครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าสื่อสารกันผิดพลาดนิดหน่อยนะครับทำให้ เราต้องเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ผมจะต้องออกไหนอนุสาวรีย์เนาะ ออกอนุสาวรีย์ชัยแล้วกันนะครับ เนี่ยรถผมเวลามันเปียกน้ำนะ เมื่อมันเปียกน้ำนะครับ ไอร้อน เครื่องยนต์มันร้อนเนาะ แล้วมันก็จะ มีไอน้ำขึ้นนะครับยิ่งร้อนมากๆเปียกน้ำมากๆก็ขึ้นมาก แล้วเป็นยังไงรู้ไหมเนี่ยมันเหมือนรถไหม้ <laughs> มันเหมือนรถไหม้นะครับ จอดไฟแดงทีนี้มีแต่คนมอง ผมอยากจะทำไฟเลี้ยวให้เสร็จสักทีหนึ่งนะ ตรงนี้มันบานๆหน่อยเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้สังเกตนะ สาย 2-53 หมดระยะรัชโยธินไม่มีผู้โดยสารเลยอ่ะไม่ได้รับมั้ง นี่ครับมันจะมีควันขึ้นจริงๆไม่ใช่ควันนะมันเป็นไอน้ำ เหมือนรถไหม้นะ <laughs> แต่นี่น้ำไม่เยอะไง น้ำกระเด็นใส่ไม่เยอะ ลองกระเด็นใส่เยอะอยู่ดิโอ้โห บึมบึม มาเหมือนรถไหม้ เครื่องยนต์มันร้อนกว่าชาวบ้านเขานะ ผมก็ไม่ค่อยชอบหรอกที่ควันมันขึ้นนะ ไม่ใช่ควันไอ้น้ำไอ้น้ำ <laughs> ตอนนี้ฝนตกนะครับ เรียกได้ว่าเดินตากฝน สัก5 นาทีก็น่าจะเปียกได้นะ เอ๊ะแต่ตอนนี้มันเบาลงแล้วนี่ ก็ดีครับก็ดี ตอนนี้หมวก ไอ้กระจกใสที่หมวกกันน็อกของผมเนี่ยเป็นฝ้าหมดแล้วนะ เดี๋ยวดูดิมันจะเขียวพร้อมกันไหมเขียวพร้อมกันครับไปไปไป ต้องขยันเปิดกระจกใส เพื่อที่จะ ลด การเป็นฝ้า ภรรยาผมซื้อข้าวให้ผมยังไม่ได้กินเลยนะ ผมยังทำธุระอยู่ที่สน.ดินแดงนะครับ บรรดารถที่ไม่มี ABS ต้องระวังนะการเบรกเนี่ย ไม่ใช่ว่าเบรกไม่มี ABS <laughs> ตกหลุมเมื่อกี้ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ว่าเบรกรถแต่ละคันมันไม่ดีนะมันดีเลยแหละ แต่ด้วยความที่มันดีเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ล้อล็อกก็ได้นะกับพื้นลื่นๆแบบนี้ เบรกที่กึกอยู่กักแบบนั้นค่อนข้างจะอันตรายนะครับ มันเป็นเบรกที่ ฉับพลันเกินไป เจ้าก็ไม่ใส่กระจกมาเนาะกระจกไปไหนล่ะเพื่อนเอ้ย กำลังซื้ออยู่ใช่ไหม ผมขับโหมด L อยู่นะครับ ตอนนี้กำลังติดโหมด L <laughs> ตั้งแต่ไปทำวาล์วมาเนี่ยนะครับตั้งวาล์วเช็คระยะมา มีความรู้สึกว่าขับโหมด L สนุกนะครับ อุ๊ยเหยียบอะไรวะหลุมเหรอ โอ้นิ่งเลยหลุมเบ้อเร่อนะครับ หลุมเบ้อเร่อนะฮะเมื่อกี้ เฉยเลยว่ารถฉัน ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ เมื่อวานนี้เปียกฝน ตอนมาทำงานเปียกหนักเลย ขากลับเมื่อวานนี้ค่ำคืนเมื่อวานนี้เปียกเหมือนกัน ส่วนวันนี้ เปียกเหมือนกันนะครับ พายุเข้านะ ต่อให้บ่นไปหรือว่า จะน้อยใจอะไรไปมันไม่ช่วยอะไร <laughs> ต้องบอกว่านี่แหละ วิถีชีวิตการขับขี่รถจักรยานยนต์ ผมว่ามันเป็นเสน่ห์นะ เจอฝนเจอฝุ่น เจอมลพิษ เจอกับพยานอันตรายที่มัน เวลามันเกิดทีเนี่ย มันเจ็บได้ง่ายกว่าคนที่นั่งอยู่ในรถยนต์นะหรือว่าในกล่องสี่เหลี่ยมที่เป็นเหล็กแบบนี้นะครับนี่เห็นนะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพราะว่าเราเวลาเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราไม่มีอะไรมาป้องกันเลยนะครับนอกจากเครื่องป้องกันเสื้อผ้าตัวเอง หรือโชคช่วยหรือทักษะการเอาตัวรอดในขณะนั้น ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรป้องกันเรานอกจากพวกนั้น โอเคเขาจะเข้าทางไหน ผมต้องเดาใจแต่ละท่านแต่ละองค์นะครับ บางคันไม่เปิดไฟเลี้ยวแล้วยังไงเราก็ต้องเดาใจไง <laughs> ผมคิดว่าเลี้ยวเข้าพญาไทเนี่ยติดหนักนะ ผมอาจจะไปถึงที่ทำงานผมได้ น่าจะ นู่นนะ <laughs> โอ้โหเห็นไหม ไม่ใช่จะ11 โมงเลยเหรอ ดีนะครับที่ผมต่อไฟเลี้ยงให้กับเจ้า เครื่องบันทึกเสียง ไม่งั้น ไฟมันไม่พอแน่ครับไม่ถึงแน่ มันมีติดหลายอย่างนะติด จากอะไรบ้างอะจาก รถไฟบ้าง พญาไทนะฮะ คือรถไฟไม่เท่าไหร่หรอกมันนานๆทีมันมานะครับแต่มันมามันก็ติดหนักเหมือนกัน แต่ว่าหลักๆแล้วนี่คือนี่แหละครับนี่ฮะ ก็รถติดธรรมดานี่แหละ <laughs> ที่มันไม่ธรรมดา วันนี้วันศุกร์พอเข้าใจได้นะ ผมเปิดหมวก เปิดชิวพูดบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นฝ้าแล้ว กระจกผมเป็นฝ้ากระจกหน้าชิวหมวกกันน็อกอะไรนั่นน่ะ ชิวหมวกแล้วกันนะ ไม่รู้จะอนิยามยังไงนะครับ แต่พูดก็พูดเถอะฮะ ถ้าเป็นหมวก ใบแรกที่ผมใส่นะ ชิวหน้ามันเคลือบอะไรไม่รู้มานะครับ ไอ้กระจกหน้าหมวกกันน็อกนี่มันเคลือบอะไรไม่รู้มาซึ่ง เวลามันโดนน้ำอ่ะน้ำไม่ค่อยเกาะนะฮะ แล้วคันนี้ทำไมเบี่ยงมาล่ะ อ้าวแล้วเจ้าก็เบี่ยงมาเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเบี่ยงอะไรนะ แล้วนายอยากจะไปไหนล่ะเพื่อน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ เขาอาจจะอยาก ใกล้ชิดกับคันข้างๆก็ได้นะ แต่ผมก็มาได้เท่านี้นะครับ เพราะว่าที่นี่คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เทอร์มินอล21เหรอหรือเทอร์มินอลหรือเซ็นเตอร์วันหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจจะติดอยู่ตรงนี้นานนะ จริงๆผมน่าจะออกอนุสาวรีย์ไปนะครับ แล้วไปเข้าอุรุพงศ์ก็ได้ น่าจะเร็วกว่านะ <laughs> คิดผิดจริงๆครับคิดผิดจริงๆ ถ้าไปอุรุพงศ์เร็วกว่านะ คืออ้อมหน่อยนะแต่ว่า ประหยัดเวลา กว่ากันได้เยอะเลยนะครับ ขอไปนะพี่ชาย โอ้กล้องนายหลุดแล้วอ่ะ อาจจะยังหาอะไรแปะไม่ได้นะครับ รถคันข้างๆเนี่ยแล้วป้ายทะเบียนทำไมมันเอียงไปแบบนั้นล่ะเพื่อนเอ้ย นายจะให้คนสายตาเอียงเขาดูใช่ไหม แต่ว่า คนสายตาเอียงมันก็ไม่ได้เอียงซะขนาดนั้นนะ <laughs> ไอ้น้ำนี่เข้าเต็มหน้าผมเลย ผมต้องใช้วิชาพับกระจกแล้วครับ เพราะว่าถ้าพับกระจกมาผมไปได้สบายมากๆ ถ้าช่องมันไปได้นะ <laughs> แต่ผมจะตาบอดด้านหลังเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร คงจะมีสัก 1% ที่มันจะขึ้นมาแซงผมนะ นี่ครับตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาผม แต่รถคันนั้นน่าจะ ลำบากหน่อยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะรีเบลใช่ไหม Honda Rebel ทรงรถ cruiser จุ้ยๆหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นรถสปอร์ต แฮนด์มันงุ้มแบบนี้ไง แฮนด์มันหัก เขาเรียกว่าอะไรองศามันอ่ะเนี่ยดูมือซ้ายมือขวาผมนี่เห็นไหม ทำให้มันแคบลงนะครับ แต่ถ้าเรากางกระจกปุ๊บ เราจะใช้กระจกเป็นตัววัดแล้วว่าเนี่ยอันตรายเกินไปนะ ถ้าเกิดว่าเราจะเอากระจกไปใกล้ชาวบ้านเขามากๆ ตรงนี้เป็นจุดหมอกระต่ายนะครับ จากสู่แพทย์ด้วยอ่ะ ประเทศไทยหมอตาน้อยมากๆนะ แต่เราก็สูญเสียบุคลากรที่สำคัญยิ่งไปหนึ่งท่านนะครับ ก็เพราะไม่ระวังทางม้าลายกันนี่แหละ โอเคพับกระจกเหมือนเดิมครับ พับข้างหนึ่งไปได้สบาย แต่ว่าเราไปเราก็ไปจอดไฟแดงตรงนั้นแหละ แต่เราก็ขึ้นไปเยอะๆเพื่อที่จะให้ชาวบ้านข้างหลังเขาเคลื่อนตัวกันได้นะ ตรงนี้แคบนะครับ ZX-6R ก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอมั้งนะเดี๋ยวนะผมก็ไปได้อยู่ <laughs> ผมยังไม่ได้เอาขาลงเลยนะครับ จะมีแค่จังหวะจอดจริงๆนะที่เอาขาลง เพราะว่า ถ้าเอาขาขึ้นไม่เอาขาลงมันทรงตัวดีกว่าไง โอเคไฟเขียวแล้วนะ ระวังรถฝ่าไฟแดง เยอะเหลือเกินนะครับ มันจะมีหลุมนะ โอ้ว้าว <laughs> ผมออกไปขวาไม่ได้นะมันมีรถยนต์อยู่ข้างๆนะครับออกไปเราก็ไปทิ่มใส่เขาอ่ะ ต้องยอมลงนะครับต้องยอมลง เราจะไปหลบเพื่อตัวเองแล้วไปเบียดเบียนชาวบ้าน ให้เสี่ยงอุบัติเหตุมันไม่ได้ครับไม่ใช่วิสัยของผม แต่ตรงนี้ติดละ ส่งของนี่ว่า ตายห่าแล้วครับผมเพิ่งจะเห็น ไม่งั้นผมออกขวาไปกับชาวบ้านเขาแล้ว นายต้องออกนะวีออส ไม่งั้นนายติดแงกนะเพื่อน ไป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  ส่งของครับเข้าใจได้ เขาก็จอดชิดที่สุดเท่าที่เขาจะจอดได้แล้วนะ ไฟเขียวแล้วเพื่อนไฟเขียวแล้ว ระวังระวังระวัง โอเค นี่เราต้องมาใช้ไอ้เล็บวง เล็บแมปชงแมปชิ่งอะไรช่วยใช่ไหมเนี่ย ผมไม่อยากใช้นะ <laughs> แต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้องใช้ครับ เอ้ยกลับรถแบบนี้เหรอ ข้างหน้าทางกลับรถมีนะใต้สะพานนะ ถนนลื่นๆบางครั้งบางกรณีนะ ลำพังแค่การปล่อยคลัตช์เบาๆนี่เอาไม่อยู่นะครับ อาจจะต้องเบิ้ลเครื่องช่วยนิดนึง ผมเตรียมเข้าซ้ายแล้ว ใครว่าโหมด L ไม่แรงวะ มันดึงหน้าหงายเลยนะเนี่ย ถ้าคุมไม่ดีอ่ะ ขับรถให้แรงไม่ยากครับ แต่ขับรถให้นุ่มนวลนะยาก ยิ่งเป็นรถที่มีแรงบิดแรงม้าสูงเนี่ย ขับรถให้นุ่มนวลยากนะ ถ้าผมจะขับรถให้มันพุ่งปี๊ดป๊าดสวิสวัสดไม่ใช่เรื่องยากนะ แต่ขับให้นุ่มนวลให้เบาเนี่ย ไม่ให้มันกระโชกโคกห้างเนี่ยลำบากยากเป็นการยากกว่าด้วยซ้ำ และผมต้องพัฒนาฝีมือตรงนี้อยู่นะครับเพื่อที่จะ ขับรถให้นุ่มนวลนะ เพราะว่าบ่อยครั้งที่เราคุมคันเร่งไม่ค่อยอยู่ เปิดคันเร่งทีภรรยาผมแทบจะหงายนะครับ ทั้งที่เราคิดว่าเราเปิดเบาแล้วนะ รถไม่ผิดนะผิดที่เราเนี่ยคุมไม่ดีนะครับ ไม่ว่าโหมด L โหมด F นะหน้าหงายหมดเลย <laughs> ระวังมันจะมีรถ กลับรถ หรือว่ารถเปลี่ยนเลน อะไรแบบนั้นนะครับมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ระวังด้วย น้ำมันผมหายไป2 ขีดแล้วอ่ะเมื่อวานเพิ่งจะเติมเต็มถังไปนะครับ ระวังมอไซค์ลักไก่หรือว่าคนข้าม มันแทบจะมีทุกอย่างแล้วนะ อินเดียข้ามถนนไม่สนใจอะไรเลยนะบอกเลยครับ นี่เห็นไหม ระวังด้วยนะครับแล้วสะพานลอยอยู่บนหัวเขาอ่ะเห็นไหม เห็นไหม เขาเป็นแบบนี้นะผมไม่รู้ทำไม เรามาถึงแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วแท็กซี่เลี้ยวไหมฉันจะได้เลี้ยวด้วย ขอตามไม่ใช่อะไรหรอก ไฟเลี้ยวหน้าไม่ติดไงฝั่งขวา <laughs> เจ้าก็ปล่อยลงตรงนี้บอกเจ้าเอ้ย แต่ก็เอาเหอะอ่ะ อยากจะปล่อยเขาลงตรงไหนก็ปล่อยไป <laughs> โอเคถึงแล้วนะครับ แต่แบตเตอรี่กล้องผมนะ 100% ตอนที่ผมถ่ายอยู่สน.ดินแดง เพราะฉะนั้นมันไม่หมดง่ายนะ มันถ่ายได้อีกเป็นชั่วโมงเลยนะ หมายถึง เพิ่งถ่ายนะ <laughs> แต่ตอนนี้น่าจะเหลือสักครึ่งชั่วโมงก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ตามรถไฟไป ขับมาแถวนี้ระวังตะปูด้วยนะ นัดก็ดีเกียวปล่อยก็ดีมีหมด ไม่รู้มาจากไหนไม่เข้าใจ <laughs> เอาล่ะดูจาก ที่ว่างเยอะนะครับเดี๋ยวไปจอดข้าง X-Max คันนี้ดีกว่า X-Max อยู่ไหมเนี่ยดูจากที่จับท้ายนี่ X-Max นะครับ เจ้าเดิม เดี๋ยวผมติดเครื่องเพื่อที่จะ ไล่ความชื้นก่อนนะ เข็นรถเข็นอะไรทุกครั้งนะครับเอาขาตั้งขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวขาตั้งเนี่ยจะเป็นตัวเกี่ยวทำให้เราล้มได้นะครับ ติดไว้แป๊บหนึ่ง ให้ความชื้น มันออกไปเสียบ้างนะ เดี๋ยวฝากไว้กับ X-Max ก่อน อุ่นดีว่ะ แต่มลพิษทั้งนั้นเลยนะ <laughs> อย่าไปหาดมนะครับ ไม่ใช่เรื่อง แล้วนี่เจ้าเอาผ้าของค่อยมาทำไมอ่ะ รู้สึกว่าผ้าผมจะเนื้อหอมเหมือนกันนะ ชาวบ้านชอบเอาไปใช้นะครับ คุ้มบ่อทำไมอ่ะ กลัวน้ำเหรอ <laughs> ไม่คุมแผง พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ดีกว่าหรือ อ่ะแล้วแต่เจ้านะใต้เบาะเจ้าอาจจะมียาอะไรก็ได้นะที่อาจจะโดนน้ำไม่ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เดาไปงั้นแหละ ไหนดูดิไอ้น้ำยังขึ้นอยู่ไหม โหยังขึ้นอยู่เหรอ โอเค พอเท่านี้ อยากจะค้างนานๆอยู่ แต่ว่า มันหนวกหูชาวบ้านเขานะครับ ต่อให้เป็นท่อ Akaprovic ก็เถอะไม่ว่าท่ออะไรก็ตามท่อเดิมอยู่เงียบๆอย่างนี้มันก็ดังเหมือนกันแหละ ถ้ามันจะ ขึ้นรอบสูงนะครับ โอเค ไม่ใช่ว่าทำผ้าฉันขาดแล้วเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ คนเรานะฮะเนี่ยผ้าเนี้ยอย่างเช่นผ้าเนี้ย ไม่รู้ของใครแต่เอามาคุมไว้ นะครับ ก็ใช้ไปไม่รู้ของใครตูใช้ว่างั้น แต่พอมองอีกมุมหนึ่งเขาอาจจะจำเป็นก็ได้แบบขอยืมหน่อย แป๊บหนึ่งนะฮะแต่ไม่รู้ว่ะ ถ้าเองสำคัญเองต้องบอกไว้ ทิ้งป้ายไว้ก็ได้ว่าขอยืมผ้าคลุมหน่อย ถ้าเกิดอย่างนั้นนะผมให้ยืมเลย นะฮะแค่ครั้งเดียวนะ <laughs> อาจจะมียาอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ใต้เบาะ นะ ที่มันโดนน้ำไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะ เขาเรียกอะไร สินค้าเสียหายนะฮะ อาจจะส่งไม่ได้นะ ลูกค้าไม่เอาลูกค้าอาจจะไม่รับ นะครับ ก็ว่ากันไปนะ แต่ถ้าผมรู้ว่าเป็นแบบนั้นผมไม่ให้ยืมอ่ะ <laughs> สินค้าเองอยากเสียเองก็เสียไปเลยนะนู่น เองก็ไปแจ้งตำรวจเอาว่าสินค้าผมเสียหายครับพี่ คนนี้เขาไม่ให้ผมยืมผ้าคลุมไงสินค้าเลยเสียหาย <laughs> นะเราก็ว่าไปนั่น โอเคเรียบร้อยนะขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่นะ วันนี้เป็นเรื่องเล่าบนหลังรถ ประจำวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะครับลืมบอก ไป บ๊ายบายสวัสดีครับ